โอเคครับ นะครับคู่นี้ เป็นคู่ชิงชนะเลิศของการแข่งขันกรรมการตัดสินทั้งสามท่านครับก็เป็นอาจารย์อดิศักดิ์สุขสวัสดิ์อาจารย์อามัดวงศ์มาโตงและอาจารย์สุทนจิ้มหนูครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอาวุโสครับ เสียงปรบมือนั้นเป็นเสมือนเสียงสวรรค์ของนักกีฬานะครับ นะครับกรรมการตัดสินก็คืออาจารย์อดิศักดิ์สุขสวัสดิ์ครับอาจารย์อมัดวงศ์มัดทองก่อนครับ หมายเลขแปดครับวิเชียรศรีสุขครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ หมายเลขเก้าผู้รักษาประตูครับสุธาราหลีวิจิตรไอ้ผมแดงครับไอ้หนุ่มเทศบาล หมายเลขสิบหกครับประสิทธิ์ลาวสุวรรณ ขอเสียงปรบมือดังๆกับนักกีฬาด้วยครับ ขอบคุณมากครับหมายเลขห้าสมภพเหล่าสุวรรณ หมายเลขเจ็ดประสานบุตรคง หมายเลขวิเชษฐ์สุวรรณโท พลรัตนพันธ์ หมายเลขอดิศรเรืองกูล และหมายเลขยี่สิบหกครับ มีบางวีชัยยอดประสิทธิ์ครับทุ่งนนเสื้อสีแดงกางเกงสีดำครับมีรายชื่อดังนี้ หมายเลขหา หมายเลขเจ็ดสุวิทย์รามแก้ว หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบห้าผู้รักษาประตูวังชิงคงศรีวิทยาโคชรัตน์หนู นะครับพันตำรวจโทอาทิตย์คงหนูครับท่านสารวัตรผู้ตัดสินก็คืออาจารย์อดิศักดิ์สุขวัฒน์ครับ อาจารย์อามัดวงศ์มัดทอง ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณน้องกวิศราศรีสวัสดิ์ครับ กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ที่กองบริการครับก็มีท่านปลัดนิกรชุนนวลท่านโรเทวีชูนวลครับแล้วก็ณัฐวิทย์บุญวงศ์นะครับทางฝั่งขวาซ้ายมือผมก็มีน้องโบครับน้องศิวพล ศรีสุวรรณนะครับเสียงดีเจจอมเลยครับจากอินทรุ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ นะครับที่เปิดโอกาสให้ นักกีฬาของเรานะครับ และไม่ว่าจะเป็น ทศชัยปลายสิงหานะครับการอามัดวงมัดทองครับ อดีตนักเตะของพวกครับจังหวัดสงขลาครับอามัดวงมัด นะครับสิ้นเสียงนกหวีดก็เสื้อสีแดงทุ่งนนท์ด้านซ้ายลูกนี้ข้ามคาน เอ็มมี่บิวตี้โฮมครับ ชุมเฉินวิลาสุวรรณนะครับสนับสนุนเสื้อผู้บรรยายมาหนึ่งตัวครับขอบคุณมากครับบรรยายที่ไหนพี่เล็กพามาที่นั่นนะครับ ชายหน้าครับให้ ให้สุนทรได้หรือไม่ครับเจอกับเชษฐรักษ์กับที่บัณฑิต ไปติด หมายเลขสิบเอ็ดคนนี้ครับมาจากสิงห์ปกครองประธานชมรมสิงห์ปกครองอยู่ครับคุณสุเก้า ชายันก็ไหลบอลไปที่บัณฑิตครับ เข้าทรงผู้รักษาประตูอย่างวังชิงคงศรีครับ เปิดขึ้นมาที่วิเชียร คืนกลับมาที่สุนทรอีกครั้งครับ สุนทรจะจ่ายให้ใครครับ จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับไม่รู้ทางกันกับสมชาติโดนกระเทกครับแต่ยังไม่ฟาวครับวิเชียรวิเชียรเปิดบอลให้สมชาติเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ เจตรักครับ เจตรักจากการเปิดบอลมาจากสุวิทย์คืนสุวิทย์อีกครั้ง สุวิทย์กระชากกลับมาทางด้านขวาครับเจอกับสุนทรลูกนี้แหวกไม่ผ่านครับสุนทรเด้งไปได้สุนทรมีโอกาสไปที่สมชาติสุนทรซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเข้าประตูใหญ่ทันไปที่ประสิทธิ์ลาวสุวรรณ ประสิทธิ์มาที่ปัน อีกเคยลาวพิษอีกผักทุ่มครับหมายเลขสิบห้า เชียรรักก็มานี่ คู่นี้ครับแล้วก็รุ่นประชาชนยิงทันทีครับลูกนี้เฉลบครับออกเส้นหลังเป็นลูกคนเลือกครับมุมตรงด้านขวาของคนทุ่งโชน หมู่ทุ่งโชนผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่อำพลปาที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองทุ่งนนก็คือที่นะครับ เป็นสปอนเซอร์มาทำหน้านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ สุนทรครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับไม่ตรงกรอบชูมณีครับผอ.กองการศึกษานั้น ถ่ายทอดสด นั้นจะจ่ายให้ใครครับจ่ายสับ ครับครับ หมายเลขสิบหกครับ บัณฑิตปานเพชรนะครับ ท่านบอกว่าหมายเลขสิบสามคนนี้กำนันลุ้นหรือเปล่าครับและ ที่สามที่สี่ก็คืออาจารย์สุทนที่หนูแล้วไปที่อนันต์ครับลูกครับ มาที่บัณฑิต บัณฑิตปานเพชรบัณฑิต วังชิงคงศรี ธนาดลพุทธพงศ์จอมเรืออย่างทุ่งนน จ่ายไปที่เจ้ากล้วยหอมจอมพลลูกนี้โดนเกี่ยวได้ฟาวครับสำหรับหมู่สองทุ่งนน อย่างเรามีผู้นำ หลายๆสายันครับสายันจ่ายเรียกครับมาอีกครั้งครับที่สายัน ลูกนี้โอ้ผลักไว้ได้ครับผลักไว้ได้ผลักเข้าประตูใหญ่ไว้ได้ครับ วังชิงคงศรีนะครับ ลูกนี้เรียกว่าผลักนะครับเซฟไว้ได้นะครับ ถ้าเป็นประตูใหญ่ลูกแบบนี้อันตรายนะครับดีครับที่ประตูคานต่ำครับที่พระดอน พนาดอนกระชากขึ้นไปครับ ขึ้นมา แม่รับสวยครับ จบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับจุงหนูไปที่วิทยา ขอไปครับไปที่ชิดยารักษ์ครับ เจอกับสายันลูกนี้ สายันพุทธรัตน์ครับเจ้าของฉายาของนักเตะทำสนาม ลูกนี้ซัดไม่ตรงกรอบครับ ทองกระโชกนะครับ นะครับที่ ผอโรงเรียนบ้านปากคานครับที่ให้เกียรติมาชมการแข่งขัน หน้าประตูซ้ายวิทยา พันตำรวจโทอาทิตย์ครับลูกประชาชนครับหมู่สองเจอหมู่ห้าครับให้รับเองแรงทันลูกละหนึ่งพันคนหนึ่ง ไม่รู้จะลงทีมใดครับลงไม่ได้ครับเนื่องจากว่าต้องดูแลนักกีฬา โอ้โหครับดีครับที่ประธานของชมรมทีมสิงห์ปกครองอย่างอนันต์คนนี้นะครับนี่ครับส่งอนันต์มาให้ลงทีมหมู่สองทุกนนท์ค่าการยืมตัวจากกำนันไม่เจอกับวิเชียร วิเชียร ถึงบอลก่อนนะครับ ไปที่สมภพกับหมายเลขห้าเจอกับวิทยา ทุ่มเข้ามาครับรับเลยครับพี่หลวง เย่ไว้ได้ครับ วงครับ สมภพครับเปิดขึ้นไปอาทิตย์พงอยู่ สมทนเทพประสดนี่ เป็นลูกทุ่มหรือลูกฟรีคิกครับ อ่านั่นเป็นลูกคอร์เนอร์ครับคอร์เนอร์ เปิดขึ้นไปครับ วิทยามาเข้าทางวิเชียรอีกครั้งวิทยาเปิดขึ้นไปอีกครั้งครับลูกนี้ชกไว้ได้ครับ โอ้โห อยู่ที่สุนทร สุนทรครับโดนเกี่ยวไปที่เพชรสายันสายันหลบไปที่สมชาติสมชาติซัดลงไม่ตรงโดนครับลงประตูใหญ่อีกแล้วมีคุณครูเราก็นั่งภาคบอลไม่เป็นนะครับ นะครับลูกนี้ธนาดอนเปิด ไม่ผ่านสายัน สายันเปิดสมชาติ โดนสกัดไว้ได้นะครับ ทุ่มเข้าไปครับ วิทยาของหมายเลขสิบหกเปิดมาที่หมายเลขห้าครับกับคนลาวทวนทั้งสองคนครับหมายเลขสิบหกกับหมายเลขห้าลูกนี้ยิง เชียว วิทยา โดนเย่ออกขึ้นข้างนะครับ วันนี้ขอบคุณแม่ค้าแม่ขายด้วยครับ ที่ผมลูกชิ้นครับให้นักกีฬาและท่านผู้ชมได้รับประทานอาหารกันครับนะครับเรื่องขยะครับรบกวนพวกเราครับเรื่องขยะ สถานที่นี้ ผู้ทาราหลีวิจิตรครับ ผู้รักษาประตูจอมเก๋าอีกคนนะครับ มาที่หมายเลขห้าสมภพครับ สมภพเจอกับอนันต์อนันต์ไปที่วิเชียรวิเชียรเจอกับวิทยาครับจะผ่านหรือไม่ ลูกนี้วางจ่ายไปที่สมสมชาติสมชาติไม่มีจังหวะนะครับ ไปที่อนันต์ลูกนี้ เบียดแย่งกันอยู่ ยังไม่ออกนะครับ อานันต์วางขึ้นไปครับเทียบศิลาลักษณ์ได้บอลเทียบศิลาลักษณ์ลูกนี้ติดบล็อกของสายันเลยครับ ผลกลับเร็วอีกครั้งครับสุนทร กลับไปที่สมชาติ สมชาติปาดมาที่สุนทรสุนทรต่อสุนทร ครับรับเสาแรกเลยครับ ลูกนี้ยิงครับรับยากครับสุนทรเทพประสดครับแม่ได้ไปห้าร้อยครับ จาก ประวิตร สุวรรณมณีครับ ห้าร้อยนั้นต้องจ่ายที่เมียเมียสุนทรนะครับ ลูกนี้ รับไปแล้วครับห้าร้อยครับ จากสตประวิตรสุวรรณมณีครับ มาอยู่ที่สมชาติไปที่สุนทร ฝากบนไปที่สายัน สายันครับมา ลูกนี้น่าจะออก สุนทรครับเจอกับธวัชชัย ลูกนี้ซัดทันทีมงสกัดไว้ได้ครับมาที่กลุ่มหนูครับธวัชชัย ธวัชชัยคืนกลับไปที่สุนทร กลับไปที่วิเชียร ไปที่ ประสานบุตรคง วิเชียรครับ เป็นลูกทุ่มของวิเชียรเทียนทองครับหมายเลขแปดของบุตรสุดยอดที่ประสานบุตรคง ประสานเปิดบอลไปครับ ประสานลูกนี้ซัดลูกนี้สกัดทันทีครับมาที่กลุ่ม เกือบเหมือนกันนะครับ ธนาโนนบุตรคงครับ ลูกหวาดเสียวอีกลูกหนึ่งครับ ได้ครับมาที่หมายเลขสิบแล้วไหลบอลมาที่สมชาติสมชาติครับ ไม่เข้านะครับ เปิดมาที่ธนาโนน ที่เชียร์ที่สุดก็กลับไม่ได้ ไปที่สุนทรเทพประสงค์ครับ ทุกแมตช์ของการแข่งขันครับอาจารย์วาโนช เป็นลูกทุ่มครับโดยหมายเลขแปดพนาโนน พนาโนนเปิดยาวขึ้นไปครับ สกัดทิ้งทันไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลครับกีฬาวอลเลย์บอล